สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะกับชุดฟันธงครับผมครับลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวย ครับในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับวานสิมาหาเก้าสามเต็มๆเลยเด้อพี่น้องครับจังใดจังใดก็ฝากแคปไว้พิจารณากันไว้นะไม่ได้อพี่น้องครับหาเก้าสามครับ คำนวณได้คักอีหลีงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะบ่มาจักโตพี่น้องมาแต่หลักร้อยก็คือเลขห้า ครับผมครับ ระหว่างแปดหากับเจ็ดหาตัดใจเลือกเจ็ดหาครับพี่น้องแต่งวดนี้เนาะครับเนาะครับเลขเจ็ดหาก็ยังเหลือคือเก่าเด้อพี่น้องครับใจพี่น้องกันไว้นำก็คือเจ็ดหากับสี่หาเนาะครับเนาะอ่ะ เจ็ดหาครับผมกับ เจ็ดสี่ครับพี่น้องครับล่ำผิดได้อพี่น้องขอประทานอภัย <laughs> ครับสำหรับลาวพัฒนาครับผมจุดฟันธงของบ่าวแหลมมื้อนี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะครับจะเป็น วันพุธที่ยี่สิบเจ็ด วันพุธ นะพี่น้อง ครับ สิพิมพ์มาได้ยังลืมข้าวไว้เลยครับผมครับคำนวณเลขคักอีหลีครับพี่น้องครับเบิ่งเลขแบบว่าวิเคราะห์ เอาจนแบบคักๆได้พี่น้องค่อยมาลงให้ครับผมครับก็ลองพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ ครับสำหรับชุดสี่ตัวครับพี่น้องครับชุดสี่ตัว เจ็ดห้าสี่หนึ่งครับผมครับเจ็ดห้าสี่หนึ่ง แปดห้าสี่หนึ่งกันไว้น้ำด้วยพี่น้อง ครับเจ็ดห้าสี่หนึ่ง แปดห้าสี่หนึ่งเลขนี่ตัวเก่ามันเป็นแต่อยู่เพราะว่าหลายสูตรแปดห้าก็ยังยั่งเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่าวแหลมเลือกที่จะเอาเจ็ดห้าเพราะว่ามันกับบ่ทันออกครับพี่น้องแต่ว่า จริงๆเลยนี่ก็แปดห้าสี่หนึ่งเนาะพี่น้องครับกันไว้ให้บ่าวแหลมน้ำเด้อพี่น้องครับ ครับสำหรับเลขสามตัวครับผมเลขสามตัวห้าสี่หนึ่ง สองตัว ครับสองตัวสี่หนึ่งครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะครับเลขตัวเดียวนี่ก็ มันมีสูตรหนึ่งนะครับเนาะครับ แต่งวดที่ผ่านมามันหลุดครับบ่าวแหลมก็เลยจะเลือกครับผมเอาเลขหนึ่งครับผมครับเป็นตัววิ่งนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดมักท่านใดชอบก็อย่าลืมตามนำเด้อพี่น้อง ครับ ให้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางให้แค่นี้ครับผมครับ ครับผมครับ พอพื้นแนวทางครับเนาะบ่าวแหลมตัวมักครับผมตัวชอบเนาะครับเนาะครับ มันก็มีนำกันนี่แหละพี่น้องครับก็เลย เจ็ดห้าเจ็ดสี่นะครับเนาะครับกันกันไว้นำเด้อพี่น้องครับเจ็ดสี่สี่หนึ่งสี่ก็ได้พี่น้องครับผม กะเลข งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับชนกันเยอะครับผมชนกันหลาย กับบ่มานี่พี่น้องครับกับบ่มาเนาะครับเนาะครับแต่งวดนี้ครับผมสายวิ่งรูดครับผมครับฝากเอาไว้นำพี่น้องครับกับหนึ่งเนาะครับเนาะ หนึ่งนี่ครับพี่น้องสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เห็นคลิปหลักของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะครับคลิปหลัก จะมีเลขศูนย์หนึ่งครับผมเลขศูนย์หนึ่งนี่ ก็ยังแบบ <coughs> คาใจเนาะพี่น้องเนาะครับชุดหลักก็อย่าทิ้งนะพี่น้องครับเก้าเจ็ดศูนย์ของบ่าวแหลมนี่ก็ ก็มักคักพี่น้องครับแต่ว่ากะฝากเอาไว้นำครับสำหรับชุดห้าสี่หนึ่งนี่ครับผมครับห้าสี่หนึ่งขึ้นแต้มลงแต้มให้บ่าวแหลมด้วยพี่น้องครับถ้ามาหาสี่สองกะให้เป็นตัวกันของพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับแต่ว่าตัวที่บ่าวแหลมฟันให้นี่เป็นห้าสี่หนึ่งครับผมครับฝากพิจารณากันนำแน่ ครับ ถือว่าเด่นเลยแหละพี่น้องครับถือว่าเป็นตัวเด่นเนาะครับเนาะครับ คลิปนี้ก็จะบ่กินเวลาพี่น้องหลายเพราะว่าบ่าวแหลมครับผมลงให้แบบจ่อๆจันๆเนาะครับเนาะครับฝากพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมครับขอให้พี่น้องโชคหมานกับจุดฟันธงนะครับเนาะบ่าวแหลมพารวยครับผมครับปังๆกันทุกคนทุกคนครับผมถ้าเขานะครับเนาะเจอกันครับผมครับ กับบ่าวแหลมหลังหวยออกทันทีบ่ว่าจะชุดใดนะครับเนาะแต่ถ้าหลุดกะขอให้คำนวณแบบ เต็มที่ซะก่อนครับพี่น้องค่อยจะมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี กันครับผมครับ แต่มีอีก <coughs> เลขสี่หางครับเนาะอีกตัวหนึ่งที่บ่าวแหลมห่วงครับ ขออนุญาตเขียนให้ได้พี่น้องครับขออนุญาตเขียนลงให้ ครับเลขสี่ตัวครับพี่น้องครับเลขสี่ตัว ครับเลขสี่ตัว สองห้าสี่หนึ่งครับผมครับฝากไว้อีกนะพี่น้องครับใจอยากให้ หางเดียวแหละแต่ว่า ค่าใจครับผมค่าใจ สองห้าสี่หนึ่งครับผมเป็นเลขที่ ย่านมา แบบนี้เลยพี่น้องครับ ในมุมของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะคิดว่ากลัวจะมาแบบนี้ก็เลยอ่ะ พอใจแค่หางเดียวก็ตัดใจบ่ขาดอ่ะฝากพี่น้องด้วยครับผมพิจารณากันเบิ่งครับผม อ่ะขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานร่ำรวยกันทุกทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม